เอาครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ BMW ครับ และอยู่กับพี่โอภาสเหมือนเดิมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่แมนครับ
ปีนี้ BMW มีรถอะไรไฮไลท์บ้างครับ
อยากคันแรกเลยนะครับ ก็คือคันที่อยู่ข้างหลังของเรานะครับนั่นก็คือ BMW i4
คันข้างหลังนี้นะครับ ไอ สี่
นะครับผม
นี่คือไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
นะ
ก็ตัว
แต่พี่สงสัยไง
ครับผม
ว่าปกติเนี่ย ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยจะเป็นคูเป้
ครับผม
สองประตู
ครับ
เลขคี่จะเป็นสี่ประตู
ครับ
แต่ทำไม ไอ สี่ มีสี่ประตูฮะ
ไอ สี่ เนี่ย รูปทรงถ้ามองจากด้านข้างมันคือตัว Grand Coupe
อ๋อ เป็นแกรนด์คูเป้
ใช่ครับผม
นะครับ เป็นท้ายลาด
ใช่ครับผม ก็จะเหมือนกับซีรีส์สอง Grand Coupe ที่เราจำหน่ายขายในบ้านเราที่ผลิตที่โรงงานที่ระยองครับผม
อ๋อใช่
ไอ สี่ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น เอ็ม ห้าสิบ
เอ็ม ห้าสิบ
ใช่นะครับ ตัวแรงที่สุด ฉะนั้นเนี่ยม้าคันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า
ห้าร้อยสิบสี่
แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร
อ่า
ศูนย์ถึงร้อย สามจุดเก้า วินาที
โอ้โห หายห่วง
ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะได้กลิ่นอายของตัวซีรีส์สี่มานะครับ
อ่า
จะสังเกตว่าครึ่งหนึ่งปิด
นี่ ครึ่งหนึ่งปิดครึ่งเปิด
ครึ่งหนึ่งเปิด
เปิดเพื่ออะไร
นะครับ ยังมีการระบบตัวระบบหล่อเย็นพวกรังผึ้งแอร์พวกนี้นะครับ
ระบาย หล่อเย็น
ที่ยังต้องระบายความร้อนนะครับ
อ่า
แต่ข้างในเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์
เป็นตัวเรดาร์ครับผมใช่ครับผม
เรดาร์ นะครับ แล้วก็ตัวด้านข้าง
ด้านข้างก็จะมีตัว Air Curtain ใช่ครับผม
มี air curtain
ก็คือเราด้วยความที่มันเป็นรถไฟฟ้าด้วยเนี่ย ถ้าระบบ Aerodynamic มันดี มันก็จะยิ่งทำให้ลู่ลม
อ่า
ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่ามัน slim ที่เป็นแบบ laser light
laser light
แถบสีฟ้าตรงนี้นี่คือไฟ
อ่า
laser light
อ่า
นะครับ laser light เนี่ยพอมันทำระบบของมันก็คือสมมติเราเปิดไฟสูง ไฟสูงที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยจะไปได้ไกลประมาณ สามร้อย เมตร
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยระยะของมันจะเบิ้ลขึ้นไปอีกครับประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ถึงเกือบเกือบหกร้อย เมตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ทัศนวิสัยเราเวลาเราขับในที่มืดกลางคืนเนี่ยถ้าเราเห็นได้ไกลระยะเบรกเราดีขึ้น เราปลอดภัยมากขึ้น
อ่า ส่วนไฟดวงนี้เป็น cornering
เป็นตัว cornering ครับผมล้อ
อ่า
สิบเก้า นิ้วครับผมหน้าหลังเท่ากันใช่ครับผม
สิบเก้านิ้วนะครับ เป็น two-tone นะคาลิเปอร์
ครับผม คาลิเปอร์สีแดงครับผมเป็น
โอ้
M Sport Brake นะครับ
โหดเลยนะยางเยลลี่ ที ศูนย์ สองสี่ห้าห้าไอ้สี่สิบ อาร์ สิบเก้า
อาร์ สิบเก้า
นะครับ ด้านข้างมี
ครับ
Air Breather
ครับผม
อันนี้จริงไหมเนี่ย
จริงของจริงครับผม
จริงใช่ไหม เนี่ยมีรูเข้าตรงนี้
ฉะนั้นลมเนี่ย channel ตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับพี่แมนเป็นออกมาทางนี้
รีด อ่านี่ ออกมานี่
แล้วก็ลมเข้าทางนี้ต่อได้นะครับ
ฮะ
ก็คือให้อากาศเนี่ยรีดผ่านตัวรถไปได้เลยนะครับ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้
กระจกด้านข้างถ้าเราเห็น shape นี้ก็เราจะรู้อยู่แล้วว่านี่คล้ายๆตัว
มีโอ้มีปีก
BMW M นะครับผม
อ่านี่
ก็จะเป็น Black สี
ปีก
Black High Gloss
ครับ มีกล้อง
นะครับ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
ฮะ ก็
ตัวประตูรถนะครับ คันนี้ด้วยความที่พอมันเป็น
โต
Gran Coupe นะครับถ้าพี่แมนเปิดประตูก็จะเป็น
เปลือยใช่ไหมเปลือย
frameless door
frameless
ใช่ครับผม
นี่นะครับ frameless
สำหรับคนที่ชอบดีไซน์ที่เป็นคูเป้แต่ก็จะได้อารมณ์ที่สามารถพาครอบครัวนะครับ พาเพื่อนไปไหนมาไหนได้ ไปปาร์ตี้ได้
อ่า อ่า
นะครับ
ล้อหลังใหญ่กว่า
ล้อหลัง track
ไซส์
กว้างกว่าครับผม สองห้าห้าแต่ยังเป็นขอบสิบเก้า
สองห้าห้าสี่สิบไอสิบเก้าอ่า
อยู่ นะครับ
เป็น P ศูนย์ เหมือนกัน
ใช่ทีนี้มองด้านข้างตรงนี้
นะครับ
อ่า
เป็นไง
ดูเหมือนรถเติมน้ำมันใช่ไหมครับ
อ่า
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ เปิดปั๊บมา
เปิดมา
เติมได้ทั้ง เอซีดีซีนะครับ
เอ ซี และดีซี นะครับ
ก็ง่ายๆ อันนี้อันนี้เปิดได้ได้เลยใช่ไหม
ก็ถ้าเราล็อกรถ
ปลดล็อก ก็เปิดได้เลย
ใช่ครับผม ปลดล็อกรถแล้วก็เปิดได้นะครับ
อ่าปลดล็อกเปิดได้เลย
เหมือนระบบเติมน้ำมันทั่วไปเลยครับ เราก็ทำให้รถเนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับ
อ่า ฮะ มาถึงด้านหลังไฟท้ายเป็นไง
ไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะเอกลักษณ์นะครับ เป็นเส้นสาย แอล อี ดี นะครับ Full แอล
ฮะ
อี ดี นะครับ ก็จะบอกถึงความแรงนะครับตัว
ด้านล่าง ดำเงา
ดำเงานะครับ แล้วก็มีตัวสะท้อนแสงนะครับ ส่วนตรงนี้
อ่า
rear diffuser เดิมทีมันจะกลายเป็นก่อนหน้านี้
มีถ้อยเสีย
จะเป็นถ้อยเสียตอนนี้ไม่ใช่ละเป็นช่องรถที่ลมไหลผ่านได้นะครับ
ไม่มีแล้ว อ่า
ตัวกล้องตัวนี้ถ้าพี่จะสังเกตตอนนี้ไม่มีตรงนี้ละ กล้องจะถูก integrate นะครับ
อ่ากล้องอยู่นี่แล้ว
เข้ามาอยู่ในตัว โลโก้นะครับ ด้านล่างของโลโก้ ซึ่งตัวโลโก้เนี่ย จะรู้ว่านี่คือรถไฟฟ้านะครับ ก็คือว่าในส่วนของขอบของโลโก้จะเป็นสีฟ้า
ขอบ อ่า
นะครับ ท้ายรถก็มาพร้อมตัว rear spoiler นะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะครับ
อ่าอ๋อขึ้นแบบ fastback
ขึ้นแบบนี้เลยครับใช่ครับ
อ่า
ก็คือสามารถหยิบของใหญ่ๆใส่ได้นะครับ
ฮะ
แล้วก็สามารถพับเบาะได้นะครับ
ได้ตรงนี้มีอะไร
อันนี้เป็น
เครื่องเสียง
แอมของตัว Harman ครับผม
Harman อ่า Harman Kardon
ปิดด้วยไฟฟ้านะครับ
ฟ้า
หรือเราจะใช้เป็น Comfort Access สามารถใช้เท้าเตะที่ใต้กันชนนะครับ
พลิกได้
ก็เปิดปิดได้เช่นเดียวกัน
อ่าเอ๊ะแต่ทำไมเสาเนี่ยฮะปกติเป็นครีบฉลาม
ใช่ครับ
อันนี้ทำไมครีบเป็นทู่ไปอ่ะ
ด้วยดีไซน์ของรถครับ เราอันนี้คือรถไฟฟ้ามันก็ทุกอย่างก็จะต้องปรับเปลี่ยนให้ดู
เออ
modern ขึ้น
อ๋อ
นะครับ ให้รู้ว่านี่คือเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้า
อ่า อ่ามัน aerodynamic จะดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นครับผม
อ่าเดี๋ยวดูข้างหลังหน่อยครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
โอ้โห ก็หัว ก็พอดีพอดี
นิดนึง พอดีนิดนึงนะครับ
ฮะ มีแอร์ให้นะครับ
มีแอร์ให้นะครับ เป็นแอร์สามโซนนะครับก็คือข้างหลังหนึ่งโซน
สามโซน
แล้วข้างหน้าสองโซนซ้ายขวา
อ่าหลังเบาะนี่เป็นแข็งใช่ไหมแบบ
นะครับ เบาะแข็งครับ สไตล์เหมือนเบาะ M
อ่าเบาะ M
ครับ
แต่แข็งแต่มีความนุ่มนะ
ก็ส่วนนี้เป็นส่วน
เนี่ย
soft
เป็น soft
ถ้าส่วนนี้ก็ส่วนแข็งหน่อยนึง
อ่า
ครับผม
แล้วก็หลบเข่าให้
ครับ
มีมีที่วาง
มีที่วางตรงกลางใช่ครับผมวางแก้วน้ำใส่แก้วน้ำได้
armrest นะครับ แก้วน้ำนะฮะมีไฟให้
มีไฟให้ครับผม
อ๋อแต่นี่เป็นเหมือนอีก
มันเว้าขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อให้เพื่อให้ศีรษะของคนนั่งข้างหลังเนี่ยไม่ชนหลังคาสะดวกสำหรับคนนั่งข้างหลัง
ว้าวเข้าไป อ่า อ่า
นะครับ พอถ้าเราปิดประตู
อ่า
ก็
อ๋อมี ambient
จะมี ambient light ให้ตัว ambient เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้
อันรูปให้
มีซันรูฟมาให้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดีกว่าครับไฮไลท์จริงๆเนี่ยข้างหน้าเลยครับผม
อ่า อ่าไปดูข้างหน้าไฮไลท์ ครับไปดูข้างหน้าครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ
เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ มี memory ให้นะครับ
นี่ memory ให้กี่คน
สำหรับคนขับ
อ่าอันนี้ไม่มี
ครับผม
โอ้ข้างในนี่คาร์บอนสวยงาม
ครับผมรอยคาร์บอนแล้วก็จอเนี่ยเป็นจอแบบ Curved Display
อ่าเป็นภาษาการแบบใหม่นะ interior
นะครับ ใช่ครับผม
นะครับ
ก็จะเป็นจอแบบเอ่อ iDrive I เรียกว่าเป็น โอ เอส แปด
ฮะ
นะครับผมก็ เราสามารถ Customize ได้
custom ได้
นะครับ
อืม
การเลือกโหมดนะครับ เช็คสภาพของตัวรถนะครับ
ฮะ
ดูสภาพอากาศนะครับ ผ่าน BMW Connected นะครับ
อ่า ฮะ
ตรงนี้เราเซตได้เลยว่าเราอยากจะได้เพิ่ม
เซตได้หมด
widget อะไรได้หมดนะครับก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกครับ
อ่า ฮะ
สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่น่ายากครับผม
ได้หมดใช่ไหม Apple CarPlay
Apple CarPlay ได้ครับผม
Android Auto ได้ไหม
Android Auto เดี๋ยวต้องลองดูครับผม
อ๋อ ยังไม่ทราบนะฮะ ไม่มีอะไรอีก บน ผมมีขา
ก็ตรงนี้เป็นขาที่ยึดกับจอไว้อยู่นะครับ
ฮะ
เกียร์เป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะครับ ก็คือจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
นะครับ แล้วก็ระบบควบคุมจะอยู่ตรงกลางทั้งหมดตรงนี้เลย เรายังมีโหมด Comfort Sport
ฮะ
Eco Pro นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยถ้าพี่เหมือนรถธรรมดา
เหมือนรถธรรมดา เออทำไม
แต่มันคือระบบการจัดจัดการพลังงาน
อ๋อ
ก็คือ sensitivity เอ่อ sensitivity ของคันเร่งเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าโหมดเนี่ยเรากำลังขับอยู่โหมดไหน
อ่า อ่า
ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเราก็จะมันก็จะแตะนิดนึงก็จะพุ่งได้เร็วขึ้นนะครับ
อ่า
ถ้าโหมด Eco Pro ก็จะหนืดขึ้นมานิดนึง
อืม
นะครับ
มีที่วางแก้ว
ใช่ มีที่วางแก้วมีมี
wireless ไหม
wireless charging ให้ครับผม
wireless charge
ใช่ครับผม
ให้ นะ
นะครับ ก็
มี ยู เอสบี
ยู เอส บีนะครับ ส่วน ยู เอส บี ตัว ยู เอส บี ซี ก็มีช่องนี้เหมือนกัน
มีช่องนี้อีก
ใช่ครับ
อืม
การเก็บของก็ค่อนข้างสะดวกครับผม ก็
อ่า
ในส่วนของ ตรง door pocket ก็จะสามารถวางขวดน้ำได้นะครับขวดใหญ่วางได้
อ่า นับแกะ นี่นิดหน่อย
ใช่ครับ
อันโลบนะฮะ
ใช่ครับ
จกตัดแสง
มีไฟตรงกระจกส่อง
ตรงหน้ามี
นะครับใช่ครับผม
พวงมาลัย ก็เป็น
พวงมาลัยตัวนี้
Adaptive Cruise Control มีหมด
ก็เป็น มี Adaptive Cruise Control ครับ
นะฮะ
เป็นพวงมาลัย M มีเย็บได้สามสี
อ่า ครับเป็น M
แล้วก็สังเกตมีขอบสีฟ้านะครับ
ขอบสีฟ้า
ที่ตรงพวงมาลัย
อ่าเครื่องเสียง Harman Kardon
Harman Kardon ทั้งคันครับโหลำโพงนี่หลาย
กี่ตัวไม่รู้ เพียบนะ
เยอะเยอะครับผม
เออ
พวงมาลัยก็ปรับขึ้นลงนะครับ telescopic นะครับได้หมดเลย
อ่าได้หมด
นะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา
การ operate ก็ค่อนข้างใช้งานค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับ
อ่าก็เหมือนบี เอ็ม ปกติ
ใช่ครับ
นะฮะใช้งานง่าย
ฉะนั้นลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้า บี เอ็ม อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเรียนรู้
ไม่ต้องปรับตัวมาก
ใช่ครับ เพียงแค่ติด wall charge ที่บ้าน
อ่า
จบเลย
พอชาร์จต้องใช้กี่กิโลวัตต์หรือว่าอะไร
ตัว wall charge ตอนนี้ก็สอบถามกับพนักงานขายได้ครับ เพราะว่าเรามีช่างนะครับ
อ่า
แล้วก็ดูแลพร้อมกับตัว wall charge ที่เหมาะสมกับตัวรถ
อ่า
นะครับ เพราะว่าพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องใช้กิโลวัตต์ที่เยอะหน่อยนึงนะครับเพื่อชาร์จรถได้เร็วขึ้น
อ่า ได้
นะครับ ทันใจกับสิ่งที่เรากำลังจะต้องไปไหนเดินทางไปไหนมาไหน
อ่า
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรงนี่เปิดได้ไหม
ได้ครับ
เออขอดูฝากระโปรง
แต่จะไม่แต่แต่จะเห็นอะไรมากหรือไม่เดี๋ยวต้องไปดูกัน
อ่า เอาเปิดได้เลยกระจก
เปิดได้เลยครับ
อ๋อปิดหมดเลย
เห็นอะไรไหมครับพี่แมน
<laughs> มีตรงนี้ M
M ให้เห็นแค่นี้พอครับ
นะครับ มีให้เติมน้ำเติมอะไรไหม
เติมน้ำตรงนี้เท่านั้นเองครับผม
อ๋อเติมตรงโน้นอ่า
เพราะว่าการใช้รถไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นผู้ขับขี่เติมแค่
เติมแค่นี้พอ
น้ำที่ฉีด
อ่า
กระจกหน้าเท่านั้นเองครับผม
โอเคครับ
ก็จบเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับ ก็
อ่า
ดูแลง่าย maintenance ง่ายนะครับ
อ่าราคาครับ ไอ สี่ คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ไอสี่ นะครับ ตัว เอ็ม ห้าสิบ อยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้าเก้า ล้านครับ
สี่จุดเก้าเก้า ล้าน ก็คือห้าล้านนั่นแหละ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับ ใครสนใจก็มา
มาดูรถคันจริงที่นี่ได้เลยนะครับผม
ดูรถจริงได้ สั่งนานไหม
ตอนนี้โควต้าหมดแล้วครับผมสำหรับปีนี้
เอาหมดแล้ว เริ่มมาโชว์ทำไมเนี่ย
ก็สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่ยังสนใจเผื่อเราได้โควต้าเพิ่มนะครับผมตอนนี้เนี่ยสามารถติดต่อ
อ่า
Sales Consultant ของเราได้นะครับผม
อ่า
อย่างน้อยตอนนี้เรารับออเดอร์ไว้ก่อนนะครับเรารับว่าตอนนี้เรารู้แล้วมีลูกค้าสนใจ
อ่า
เราจะได้ไปคุยกับทางเมืองนอกว่า ถ้ามีโอกาสเมืองไทยมีลูกค้ารออยู่อีกเยอะเลยนะครับ ด้วยราคากับด้วย ประสิทธิภาพของรถเนี่ยมันเหมาะกับลูกค้าเรามากครับ
อ่า อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยดีกว่าครับ
ได้ครับ
เอาละครับคันถัดมานะครับก็จะเป็นอะไรที่แสบตามาก
ครับผม แสบตา <laughs> สะท้อนแสงเยอะนะครับคันนี้ คันนี้เป็น X สี่ M นะครับ เราเรียกว่าเป็นตัวปรับปรุงนะครับก็เปลี่ยนไฟแนวไฟหน้านะครับ
อ่า
ก็จะดูที่มันดุดันมากขึ้นนะครับไฟหน้าก็จะดู
แต่นี้ ครับ
slim มากขึ้นนะครับผม เครื่องยนต์นี้ ห้าร้อยสิบ แรงม้า
ห้าร้อยสิบแรงม้าแถวเรียงหกสูบ
สามพัน ซีซี ครับผมใช่ครับผม
สามจุดศูนย์ลิตรแรงม้าเท่าไหร่นะห้าร้อย
ห้าร้อยสิบ
ห้าร้อยสิบแรงบิด
torque หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบนะครับ
แรงน้อยกว่า ไอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ
ศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่
ศูนย์ถึงร้อย สี่ วินาทีเท่านั้นครับ จะมีป้ายที่บ่งบอกเลยครับว่าคันนี้เป็นรถ M นะครับ
นี่
ถ้าดู styling ของคันหน้ามาก็อย่าไปอย่าไปบี้ใกล้ๆนะครับ
เอ็กซ์สี่เอ็ม
คันนี้ห้าร้อยสิบ
ใช่
แรงม้านะครับ
ฮะ โลโก้ก็ปกติไม่มีสีฟ้า
ปกติครับผมใช่ ถ้าเป็นตัว M ก็ยังเป็นโลโก้ปกตินะครับ
ฮะ
ในส่วนของด้านข้างนะครับ ถ้าเรามาดูเส้นสายด้านข้างนะครับ ก็
เป็นไงโหล้อนี่สวยเลยนะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด นิ้ว
ล้อนี่ลายเหมือนสามถึงสี่เออ
เอ็มสี่ Competition ครับผม เพราะตัวนี้เนี่ยคือตัว X สี่ M Competition ฉะนั้นเนี่ยล้อมันก็เลยลายเดียวกันแต่
อ๋อ ลายเดียวกัน
แต่อันนี้เป็นลายสีดำ
ฮะโอ้โห
ดำเงา
จานเบรกมี drill นะครับแล้วก็คาลิปเปอร์
คาลิปเปอร์ดำ
ดำ นะดำแล้วมีโลโก้
มาโหดหมดเลยครับ
M
แล้วก็ตรงแบชด้านข้างก็บอกเหมือนกันว่าคันนี้
อ่า
X สี่ M
อ่าตัวนี้เหมือนกัน
นะครับ ขยับมากระจกมองข้างก็จะเป็นสไตล์ M นะครับบี
อ่าสไตล์
เอ็มดับเบิลยู
M มีปีกนะครับ
M นะครับ แล้วก็มาดูstyling
ก็
ด้านข้างตัวนี้ก็คือตัว Sport Activity
อ่า
Coupe เอส เอ ซีที่ทาง
ฮะ
BMW เราเรียกกันนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นรถสไตล์ที่ถ้าคนชอบสายที่ยกสูงนิดนึงนะครับ แต่อยากได้เร็ว คันนี้ตอบโจทย์นะครับ
อ่า ก็คือ เอส ยู วี ท้ายลาด
ครับท้ายลาด
อ่า
แต่ข้างหลังยังนั่งสบาย
ตรงคูเป้
แต่เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังภายในกันทีหลังนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันก่อน
อ่า ดูด้านท้าย <laughs> ล้อหลังใหญ่กว่านะครับกว้างกว่า
ก็ track กว้างกว่าครับ ก็ยังเป็นล้อ
นะ
สิบเก้า เหมือนเดิมครับผม
กว้างเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ ไฟท้ายจะยังทรงคล้ายๆเดิมนะครับผม แต่ก็เป็นแนวเรียบของ
ฮะ
แอล อี ดี นะครับก็เป็น Full แอล
อืมอ๋อนี่ไง Competition
อี ดี นะครับ X สี่ Competition ไม่พลาด
สวยงาม
อย่าไปกดจี้นะครับคันนี้ <laughs> อย่าจี้ใกล้ๆนะครับ
<laughs> ปูดเลยฮะ
ปูดเลยนะครับ
สปอยเลอร์
สปอยเลอร์นะครับเป็น Black High Gloss
อ่า
นะครับ
นะครับโลโก้
โลโก้ปกติครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยกล้องจะอยู่ตรงนี้
ปกติ กล้องอยู่ตรงนี้
ครับผมจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ
ข้างล่าง นะ ท่อเป็นไงท่อ
ก็ท่ออยู่ด้านล่างตรงนี้ครับผม
ท่อใหญ่สี่ท่อ
ท่อใหญ่นะครับ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางค่อนข้างใหญ่นะครับ
อ่า
ในส่วนของตัวดีไซน์ของกันชนท้ายก็ทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับอย่างตรงช่องตรงนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะทรงหกเหลี่ยม
อ่า อ่า
นะครับ ยืดออกมาไว้สำหรับใส่ป้ายทะเบียน
อ่าก็เป็นสีดำ
นะครับ ครับผมก็จะเน้น Black High Gloss ใช่ครับผม
ไม่งั้นถ้าเป็นสีเดียวเนี่ยมันจะรถใหญ่ๆ
ใช่ครับ ก็คือแนวฉีกออกไปกว้างๆนะครับ
อ่า ด้านบนอ่านี่มีครีบฉลามนะ
ใช่ครับใช่
<laughs> เมื่อกี้ไม่มี
คือด้วยความที่เป็น BMW i อย่าง i4 อะครับ ที่จะบอกว่ามันเป็นอีกดีไซน์หนึ่ง
อ่า ฮะ
มันคือรถไฟฟ้าก็จะมีการดีไซน์คนละแบบกันนะครับ
ใช่มี rack
ตัว roof rack ก็เป็น Black High Gloss นะครับก็สามารถคนที่ชอบ
rack ใช่ นะครับ
Activity ก็ติดตั้งตัว roof rack
อ่า
นะครับ เอาไว้สำหรับเมาส์ติดพวกจักรยานนะครับ หรือพวกออของที่เราใช้ทำแคมปิ้งนะครับก็ดูได้จากตัว
ใช่ อ่า
accessory ของ BMW
แต่ความพิเศษภายในเป็นไง
ภายในยังคล้ายๆเดิมครับผม
คล้ายๆกัน คล้ายๆเดิม
ก็จะมีหน้าจอตัวจอกลางนะครับ ก็ display เป็นจอตัว touch screen แล้วก็ต่อด้วย Connected Drive นะครับ เราก็สามารถรู้สถานะรถได้นะครับ ซื้อแอปพลิเคชันเพิ่มเติมพวกตัว
ฮะ
Drive Recorder สามารถใช้ตัวแอปพลิเคชันพวกนั้นเนี่ย Record วิดีโอนะครับ เวลาเราขับขี่ใน track ยกตัวอย่าง หรือว่าเวลารถเกิดอุบัติเหตุตัววิดีโอจะอัดอัตโนมัติ นะครับ ลูกค้าก็สามารถ subscribe ได้
มันเน้นความสนุกสนาน
นะครับ เกียร์ แปด speed ขับสบายในเมืองก็ได้
อ่า
บน track ก็ได้ นอกเมืองยิ่งสนุก
ใช่นะฮะ
ครับผม
อ่ะงั้นไปต่ออีกคันหนึ่ง
ต่ออีกคันหนึ่งนะครับ ไฮไลท์อีกคันหนึ่ง
เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ X Drive
ครับ ก่อนหน้านี้เราเปิดตัว สี่สามศูนย์ ไอ Coupe ไปแล้วใช่ไหมครับก็ได้รับการตอบรับดีนะครับ
อ่าใช่ อ่า
ทีนี้เราก็มีเสียงเรียกร้องนะครับว่า เอ๊ะ มันมีตัวแรงกว่านี้มาอยากได้ เราก็นำคันนี้เข้ามารุ่นนี้เข้ามานะครับ
แรงกว่า
แรงครับผม คันนี้ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า เป็นสไตล์คูเป้ครับ ถ้าไปดูด้านข้างเนี่ย
อ่า
เส้นสายจะเป็นคูเป้นะครับ
เป้
ไฟหน้าเป็น laser light
laser light เหมือนกัน
นะครับ ขึ้นต้นด้วย เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ เนี่ย มันคือ M Performance นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตรง Kidney Grille นะครับ
อ๋อเป็นสี
ก็จะเป็นสี Cerium Grey
อ่า
นะครับ ซึ่งสีตรงนี้มันจะเป็นสีเดียวกันกับตัวสีกระจกมองข้าง กรอบ
กรอบนี้
กระจกมองข้าง
แล้วโลโก้ด้วยใช่ไหมไอตัวเลขอ่ะ
โล ตัวเลขใช่ครับ
อ่าเหมือนกัน
ล้อสิบเก้า นิ้วครับผม
สิบเก้านิ้วครับ
ใช่ครับ
แล้วมีคาลิเปอร์แดง
ครับผม ล้อหน้าก็
นะ
สองสองห้า นะครับ
อ่าเดี๋ยวดูข้างในดิ เบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้านะครับ
จอ
ใช่ครับ ก็ จะมีขึ้น M โลโก้ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ นะครับ
อ่า
บิวอารมณ์คนขับตลอดเวลา ตัวระบบ iDrive ก็เป็น iDrive เจ็ด นะครับ ระบบปฏิบัติใช่ครับซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวรถได้นะครับ
เจ็ดจุดศูนย์เหรอ ฮะ อ่า
อัตโนมัติเหมือนเราอัปเดตซอฟต์แวร์มือถือเราเลย
ฮะ
นะครับ แล้วเราสามารถ customize ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราไม่ชอบตรงนี้เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนได้
อ่า
เราจะเปลี่ยนเป็นเช่นยกตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนเป็นแสดงแผนที่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแผนที่แล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ เราเปลี่ยนคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาเหมือนเราทำในมือถือเป็นพวก
ฮะ
widget ต่างๆนะครับ
อ่า
อัปเดตซอฟต์แวร์ได้เราดูสถานะของรถได้นะครับ
ฮะ
ดูว่า <laughs> อย่างตอนนี้ในงานมอเตอร์โชว์เราอยู่ที่เขตนนทบุรีนะครับ ก็เขาบอกว่าจะมีฝนใช่ครับผม
ฝนอ่า
เราก็สามารถดูได้นะครับ
นะฮะ
การใช้งานระบบตรงนี้เนี่ยด้วยความที่เรารถเราเนี่ยพยายามให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่นี่คือกลิ่นอายของความเป็น BMW ขึ้นมาบนแต่ละคันเนี่ยเราจะพยายามดีไซน์ออกมาให้มันเอ่อเราเรียกว่า
อ่า
homogeneous เราจะรู้สึกว่านี่เราคุ้นเคยตลอดเวลา
เคย
ก็ยังมีปุ่มตัว favorite button เอาไว้ให้นะครับสามารถทำเป็นเมนูลัดได้
อ่า
นะครับ ไม่ใช่ว่าเซฟแต่ช่องสถานีวิทยุ
อืม
เราสามารถเซฟตำแหน่งเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อืม
แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆของตัวรถได้ผ่านช่องทั้งหมด แปด ช่องตรงนี้
แล้วนี่มี gesture control ไหม
ทำได้หมดเลย ตัวนี้ไม่มีครับผม
ไม่มี
ข้างหลังนั่งได้ครับ แต่ว่าคนที่ตัวสูงนะครับ อย่างร้อยอย่างพี่แมนอาจจะนั่งไม่สะดวกคือถ้าคนขับรถสไตล์รถคูเป้เนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วมักจะขับคนเดียวแล้วก็มีคนนั่งข้างหน้ามากกว่า
อ่า
ข้างหลังอาจจะวางสัมภาระนะครับ แต่สามารถถามว่ามีเพื่อนอยากจะเดินทางไปร่วมไปด้วยได้ไหมก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ตำแหน่งพวงมาลัย แล้วก็ตำแหน่งตัวคอนโซลก็จะปรับเข้าหาคนขับเล็กน้อยเราเรียกว่า driver oriented cockpit
อ่า
นะครับ
อ่า
ก็จะให้ความกระชับเวลาเรานั่งในเหมือนเสมือนเรากำลังขับ รถที่มีข้อมูลแสดงอยู่ในสายตาเราตลอด
อืม
แล้วก็คันนี้มีตัว Head Up Display มาให้ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องละสายตา
อ๋อมีให้ ครับดิสเพลย์
ใช่ครับ เราสามารถรู้ความเร็วนะครับ แล้วก็เวลามีคนโทรเข้ามา หรือเราจะปรับเปลี่ยนระบบ Entertainment เราก็สามารถดูได้ว่าเราข้อมูลต่างๆที่อยู่บนหน้าจอได้นะครับ
อืม
แล้วก็ลิงก์กับพวก Apple CarPlay สามารถใช้งาน Apple CarPlay บนรถได้เหมือนกันแบบ Wireless
เครื่องยนต์ก็เปิดตรงนี้
ใช่ครับผม
นะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นิดนึง
อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ
นี่โอ้โห
M Performance นะครับ
นะครับ
จะเป็น หก สูบ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าหกสูบแถวเรียงครับผมห้าร้อย
แถวเรียง มีระบบ
นิวตันเมตร
มีระบบไฮบริดอะไรมาช่วยไหมไม่มี
ไม่มีครับผม
อืม
คันนี้เนี่ยศูนย์ล้วนๆเลยนะครับศูนย์ถึงร้อย
นี่ล้วนๆ
สี่จุดห้า วินาที
สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe M Performance Edition นะครับขายเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็แต่งทั้งด้านหน้าด้านล่างถึงตรงนี้นะครับ
นะ อ่า
เปลี่ยนกระจังหน้านะครับผม เปลี่ยน kidney grille นะครับ
อ่า
มีสติกเกอร์นะครับ ใส่สเกิร์ตนะครับ
อ่า
ฝาครอบกระจกมองข้างคาร์บอนนะครับ
เบาะเปลี่ยนไหมเนี่ยเบาะ
เบาะไม่ได้เปลี่ยนเบาะแบบเดิมครับผม
เบาะแดง
ใช่ครับ
อืมนะครับ
สวยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีตัว
มีสปอยเลอร์นะครับ
สปอยเลอร์ rear spoiler นะครับ
อันนี้คาร์บอนแท้ป่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องถามทางทางเจ้าหน้าที่นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออโอ้โหโดจริงๆอ่าอย่างเงี้ยแต่งเท่าไหร่
ดูครับ ดุดุ ราคาปกติอยู่ที่ สี่แสน
สี่แสนนะครับ
แต่ถ้าตัดสินใจในงานนะครับ ลดไปให้แสนกว่านะครับ
อ่า
อยู่ที่
สองแสนเก้าแปด
สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆเราก็มีเหมือนกันนะครับ ในชุดแต่ง
อ่าอ่า
ด้านหลังที่พี่แมนเห็นนะครับ แล้วเราก็มีมากกว่านี้ถ้าสนใจก็สอบถามพนักงานเราได้เหมือนกันครับ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Booth นะครับก็ขอบคุณพี่โอภาสนะครับที่มาพาทัวร์
ครับ ยินดีเลยครับผม
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ